ด้านหลังตัวใหญ่ๆแบบผมเนี่ยก็สามารถนั่งได้เนี่ย4คนเนี่ยไปไหนไปกันได้เลย ไมล์เพียง 60,000 เท่านั้น รถอีโคคาร์ที่ใครๆก็หมายปอง สวัสดีครับ ผมพระสุคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์เก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะครับผมรถบ้านแท้ๆที่ไม่ใช่รถประมูลนะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาดู Suzuki Swift นะครับผมรถอีโคคาร์ที่ใครๆก็หมายปอง ทำไมถึงว่ากันอย่างนี้นะครับผมด้วย Suzuki Swift นะครับผมเป็นเครื่อง 1,250 ซีซีนะครับผมแล้ววัสดุของเขาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวจะไม่เหมือนกับ แบรนด์อื่นๆแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่วัสดุของ Swift เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงค่อนข้างที่จะทนทานมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูว่าวัสดุส่วนไหน แบบไหนทำไมพระสุบอกว่า Swift เป็นที่หมายปองหมายตาของใครหลายๆคนนะครับผม Suzuki Swift คันนี้นะครับผมปีโมเดลปี 2012 และคันนี้ไมล์เพียง 60,000 เท่านั้นรถมือเดียวป้ายแดง โดนใจจอร์จจริงๆไปเดี๋ยวเราไปชมความสวยความงามของเจ้าคันนี้กัน ด้านหน้าของเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะครับผมสังเกตเลยว่ารอยขนแมวมีน้อยมากสะเก็ดหงสะเก็ดหินมีน้อยมากก็คือว่ารถคันนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผมเพราะว่าไมล์คันนี้ไมล์แท้นะครับผม 60,000 โลเท่านั้นนะครับผมโอเคกระจังหน้าของเขาด้านหน้าเป็นแบบรวงผึ้งนะครับผมตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะโคมไฟคู่หน้ายังใสนะครับผมเป็นหลอดฮาโลเจนดูแลง่ายๆถ้าขาดเปลี่ยนเองได้ไม่กี่บาทนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นชุดแต่งรอบคันมาแล้วนะครับผมสเกิร์ตหน้ากับสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังกันชนหลังนะครับผมมีมาให้หมดแล้วนะครับผมไฟตัดหมอกมีตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม3แถวจากชุดแต่งมาให้เลยก็คือ ตัวนี้ค่อนข้างดูจะเต็มดูจะสวยดูจะดุนะครับผมแล้วแต่คนมองแต่สวยแน่นอนคันนี้ใหม่สดมากๆนะครับผมก็เป็นรถที่น่าใช้จริงๆไปเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างของเขาว่ามันจะดูเล็ก จะดูไม่แรงแต่ไม่ใช่อย่างที่คุณลูกค้าคิดแน่นอนนะครับผม นี่ฮะท่านผู้ชมนี่ฮะที่ผมบอกว่าทำไมรถ Suzuki Swift เป็นที่หมายปองต้องตาโดนใจของใครหลายๆคนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลยจะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้ดูมีเสน่ห์ในตัวเองนะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวไม่มีรอยรักยิ้ม หรือรอยเบียดรอยชนเด็ดขาดนะครับเราเลือกหารถมาขายอย่างดีนะครับผมล้อแม็กอลอยขอบ16ให้มาจากโรงงานเลยนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้เป็นแบบปุ่มสตาร์ทตัวท็อปด้วยนะฮะตัวนี้สามารถเปิดปิดประตูได้ที่ด้ามจับประตูแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัว Keyless Go นะครับผมกันสาดมีมาให้นะครับผมสีผิวค่อนข้างเดิมเดิมจริงๆคันไหนเดิมก็เดิมคันไหนทำตรงไหนแล้วก็บอกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เดิมมากเจ้าของมายังไงคันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับผมอย่างที่เราชอบคุยกันเห็นไหมของเขาจะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูด้านหลังสามารถพับเบาะได้วางของได้เยอะเลยนะครับผมก็เลยเป็นรถที่น่าใช้และอัตราการเร่งดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเขาที่ด้านหลังกันต่อไป ด้านท้ายของเขานะครับผมก็จะมีโลโก้ Suzuki ตรงนี้นะครับผมเนี่ย Suzuki Swift นะครับผมด้านหลังก็จะมีไฟเบรกจุดที่3ด้านบนมาให้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับผมก็กระจกด้านหลังบานใหญ่มากนะครับผมกระจกด้านหลังบานใหญ่มากค่อนข้างที่จะมองจากด้านในมาด้านหลังกว้างขวางจริงๆนะครับผมมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับผมด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีชุดแต่งมาให้ที่ผมบอกรอบคันโคมไฟหลังเป็นแบบไฮโดรเจนดูแลง่ายๆเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิด ท้ายดูซิว่ามันจะหนักไหม คือ มันต้องกดเข้าไปลึกๆนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ดึงขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเรากดไปนิดนึงสลักอ่ะมันกดแล้วแหละแต่ว่ามันจะขืนเดี๋ยวเราลองนี่ ว้า ไม่หนักผู้หญิงก็เปิดได้ เวลาไปช้อปปิ้งหรือยกของสบายๆน็อตหลังเดิมๆนะฮะสเต็ปของแก้วนงเรารถต้องเดิมน็อตหลังเดิมๆฝากระโปรงท้ายห้ามแกะขยับหรือชน ท้ายเด็ดขาดนะครับผมหลังน้ำฝนเดิมรอยอาร์คอยู่ครบไฟไม่ได้เปลี่ยนไฟเดิมจากโรงงานเนี่ยเราสตาร์ทรถอยู่เนี่ยแอร์จากด้านหน้าส่งมาถึงห้องโดยสาร ตอนเก็บของเลยนะเนี่ยอันเนี้ยได้แอร์อุยๆเลยเย็นมากท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ด้านหลังไม่มีชนท้ายตรงนี้เราก็สามารถที่จะล็อกรถ ได้ที่ตัวฝาท้ายด้านหลังนะหมายถึงว่าเราเปิดฝาท้ายแล้วถ้าเกิดรถเราเปิดอยู่เราก็สามารถที่จะล็อกรถ4ประตูหน้าได้เป็นความปลอดภัยของเขาเลยก็ตรงนี้ก็สามารถวางกระเป๋าใบกลางเทิร์นกันได้2ใบ3ใบเลยหลุมอะไหล่ก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำด้านหลังไม่มีตัดต่อใดๆหรือทาสีทำสีใหม่นะครับดูง่ายๆของเดิมกับของทำดูง่ายๆนะผู้ชมคุณผู้ชมไม่มีความรู้ก็ดูออกเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าด้านหลังตรงนี้ดึงสลักลงมา พับไปดึงสลักมาพับไปก็สามารถที่จะวางถุงก๊อฟหรือวางกระเป๋าใบใหญ่ได้หลายใบหรือจะวางขนมเป็นลังเบเกอรี่วางได้เลยนะครับผมก็คล้ายๆแจ๊สนะครับผมก็ ภายในมันกว้างกว่าม้าน่ะ ก็เลยเป็นที่ได้รับความนิยมสุดๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ตอนนี้เราก็อยู่ภายในเจ้า Suzuki Swift ก็สังเกตได้เลยพอเข้ามาเนี่ยของเขาค่อนข้างที่จะคุมโทนนะไม่เหมือนเป็นรถอีโคคาร์ทั่วไปก็จะคล้ายๆแบบเป็นรถที่ city car ขึ้นมาหน่อยนะครับผมนี่เราได้เป็นปุ่มสตาร์ทมาแล้วนะครับผมนะฮะแต่เราได้เป็นปุ่มสตาร์ทมาแล้วพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายมาด้วยคือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด มาที่ตรงนี้นะครับผมเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผมจับกระชับมือนี่จับกระชับมือเลยแล้วก็ แอร์ค่อนข้างเย็นมากผมบอกตรงๆท่านผู้ชมไหนดูซิที่บังแดดมีมาให้ ที่บังแดดมีมาให้แต่ไฟส่องสว่างไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นรถอีโคคาร์เนาะประหยัดน้ำมันก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ฝั่งคนขับ คนนั่งไม่มีบังแดดได้อย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชมก็ให้ดูน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆสติกเกอร์เดิมอยู่ครบแผงประตูเดิมๆไม่มีถลอกก็คือไมล์ 60,000 โลนะผู้ชมคันนี้ไมล์ 60,052 กิโลเท่านั้นน่าใช้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็นั่งสบายเบาะเป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้เบรกมือแบบธรรมดาก็ใช้แบบชิลๆไปดูแลกันง่ายๆเดี๋ยวอยากให้ตากล้องมาดูตรงนี้ดีกว่าให้มาด้านหลังเราจะได้เห็นคอนโซลกันไป คอนโซลตรงนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีดำเลยจะเป็นแบบเนี่ยเป็นพลาสติกนะ แล้วก็จะเป็นแบบแอร์แบ็กคู่นะครับผมได้มาแบบแอร์แบ็กคู่แล้วปุ่มสตาร์ทมีเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิทยุเรดิโอทั่วไปมี USB สามารถเสียบตรงนี้ได้ AUX ก็สามารถเสียบได้เช่นกันนะครับผมแอร์ ลงมาทำอะไรมันมากแค่กดออโต้ก็ได้หรือ AC หรือเปลี่ยนโหมดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมท่านผู้ชมนี่อุณหภูมิเป็นแบบอุณหภูมิทางเดียวนะครับผมก็คือห้องโดยสารนี้เป็นอุณหภูมิปรับได้แค่คนเดียวนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นวางของได้เลยนะก็โอเคนะ ที่วางขวดน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวามีเราจะทำแบบ Amazing Thailand เราขับเลยนี่เราขับเดินหน้าถอยหลังเฉยๆ เนี่ยคือเครื่องไม่กระพือ เบรกไม่มีเสียง เราถอยหลังสบายๆเนี่ยเครื่องอันนี้ผมไม่ได้เหยียบนะปล่อยไหลไปนะพวงมาลัยดีพวงมาลัยดีเลยแหละเนี่ย แจ่มมากๆนะครับผมรถค่อนข้างดีด้วยตัวรถดีด้วยแล้วก็วัสดุของตัวรถดีด้วยเจ้าของเก่าดูแลดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันว่าตัวใหญ่ๆแบบผมเนี่ยนั่งอีโคคาร์จะได้ไหมไปกันครับผม ก็นั่งด้านหลังก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับผม headroom ยังเหลือ legroom ยังเหลือนะครับผมก็คือด้านหน้านั่งแบบสบายๆเลยด้านหลังตัวใหญ่ๆแบบผมเนี่ยก็สามารถนั่งได้เนี่ย4คนเนี่ยไปไหนไปกันได้เลยหรือว่าเราสามารถที่จะพับเบาะลงมาตรงนี้ก็ได้วางของก็ได้เช่นกันด้านหลังจะเป็นเบาะหนังเห็นไหมสะอาดสะอ้านแทบไม่มีรอยขาดใดๆเลยนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากมาเพียง 60,000 โลเท่านั้นให้ดูเลยว่าคนตัวใหญ่ๆแบบผมก็นั่งอีโคคาร์ได้ขับอีโคคาร์ได้นะครับผมประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะท่านผู้ชมสรุปกันหน้ารถดีกว่าไป เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะครับผมป๊าบนี่พอเปิดมานะครับผมก็จะเจอห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่อง 1,250 นะครับผมเป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรวัสดุดีมากนะฮะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆนะครับผม นะครับผมสวยๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกับเจ้า Suzuki Swift ปี 2012 ตัวนี้ไมล์เพียง 60,000 โลรถป้ายแดงมือเดียวสภาพสีค่อนข้างสวยงามตัวท็อปปุ่มสตาร์ทนะครับผมแอร์เย็นภายในกว้างนะครับผมเป็นเบาะผ้าแล้วสภาพด้านในด้านนอกดีมากๆเลยไม่ควรปล่อยให้พลาดนะครับผมราคาคันนี้เราเสนออยู่ที่ 329,000 บาทนะครับผมซื้อวันนี้ขับฟรีไปเลย 3 เดือนหรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยนะครับผมดอกเบี้ย 0% นะครับผมนานสูงสุด 12 เดือนเลยคันนี้ได้นะครับผมฟรีดาวน์ไปเลยออกได้ทุกอาชีพฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบพระสุจัดให้นะครับผมโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม 0956351552 พระสุรับสายเองวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ